มานาสตอรี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเสือ
มานา
ขอบคุณ FC
ต้นนะครับ
ที่เล่นเกมด้วย
คุณอะไรไม่รู้เนาะ
ลืม
ไม่เรียกว่าลืม
เข้าไปดูเยอะๆกันนะครับ แบ่งๆกันไปนะครับผม สวัสดีครับ
เอาไปไหนมาทำไมเปียกมาลอกมาแลก
ไปซ่อน ไปซ่อน
ฮะ
ไปซ่อน
ไปซ่อนกุ้งเหรอ
ไปซ่อนลูกฮวก
แล้วได้ไหม
ได้น้อยเดียว
ได้น้อยเดียว
คุณอาจารย์สวัสดีครับ คุณอาริรัตน์สวัสดีครับ กดไลค์ให้แล้ว
<laughs> แล้วจะทำอะไรกินเย็นนี้ทำอะไรกิน
โยกโยก
ทำอะไรยังกินมื้อนี้
แล้วเรากินเผื่อเสือมื้อนี้ หาเนี่ยกินยังไม่ได้ เห็นมีลูกพัก
แล้วฮวกที่ทำได้จะเอามาทำอะไร
อ๋อ ถ้าไปซ่อนได้ แต่แม่ไม่ได้ วันนี้มันน้อยก็เลยไม่มี
อ๋อ ไม่พอกินบ่
ถ้ามันได้ก็เอามาเอาะใส่ผักใบชะพลูอร่อยนะ
ใบชะพลูแกงเหรอ
อ่อม
อ่อม
ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ
อ๋อ เดี๋ยวน้ำมันจะออกมาเอง
เอาเจาะไอ้เจ๊ะ
อ๋อ มันจะคลุกคลิกคลุกคลิก
จ้า คลุกคลิกคลุกคลิก เสือเคยกินบ่
บ่
โอ้ย
เคยกินอ่อมฮวก
ก็อ่อม
ฮวกกับหมกฮวก
เหมือนกันอ่อมต่างหากนะคะ
เหมือนกัน
นิกกี้หิวเหรอเนี่ย
หมกต่างหาก
อ้าว ลืมหมวก
ไปให้เขาไปเล่นน้ำเลยเสือ
ไปเล่นมาแล้ว ไปเล่นน้ำมา
ไปบ่มื้อนี้
ไปเล่นชั่วโมงหนึ่งแล้ว
รถไถมา มาหาลุงพล
เอามาจากสุรินทร์ มารับเรากลับบ้านเหรอ
มาจากสุรินทร์เหรอ
ไปเลย
<laughs> เอ๊ะ รถใครมาจากสุรินทร์
ไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวเราหลบก่อน เขาจะมารับเรากลับบ้าน เราแอบอยู่ตรงนี้ก่อน
ป้ายุงหลายก็คุณมาน่ะ
ยุงหลายครับ ยุงหลายหลาย ยุงมากัดผมมือ
ฮะ อ๋อ
อยู่บ้านใคร
ไม่รู้ใครนะ มาจากสุรินทร์นะครับผมนะ
มาทางรถทุเรียน
ทะเบียนรถสุรินทร์อ่ะ เขามาจะรับพี่เสือ มาแอบรับ มาลักตัวพี่เสือกลับบ้านหรือเปล่า ญาติมารับหรือเปล่า
ไปสันไปทายสันเฮา
อยากเบิ่งว่า 100 กิโลมันหลายปานใด
พี่อ๋อ ไปเบิ่ง
เอ๊ะ เขาไม่ลงมา
มาคำว่าเป็น 100 โล
จะไปไหน จะไปไหน แป๊บหนึ่ง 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 หลบ จะมีคนมาจากสุรินทร์มารับพี่เสือกลับบ้าน
ไปเบิ่งทุเรียน
ไปดูอยู่ไหน
บ้านแอน
อันนี้ใช่ไหม
แอนชาแนล คุณละซื้อแอนชาแนล
เอ๊ะ ทำไมเขาไม่ลงมาเนาะ
มารับเสือเหรอ
มารับเสือกลับบ้าน
จะกลับไหมล่ะ
ฮะ กลับไหม
ไม่ต้องกลับหรอก
ไม่ต้องกลับเหรอ นู่น ทำไมเขาไม่ลงจากรถอ่ะ นานมากเลยนะ จอดแล้วขยับแล้วก็ไม่ลงจากรถนะ เออ แปลกจังเลยอ่ะ
เนาะ ยังไงไม่เพื่อนไม่มีคอนเทนต์เด้
เขาไม่ลงสักทีเอายังไงดีครับทุกคนพี่เสือจะวิ่งไปหลบตรงไหนดีครับแอบหลบตรงนี้
กินเลยจ้า ไอ้คุณยังกำลัง
นานแล้วนะ
มาแก่ คืองั้นแท้
ถอยมาแล้วนะฮะเมื่อกี้ก็เหมือนจะเข้าไปจอดหน้าร้านตรงนู้นนะตรงตลาดน้อยแล้วก็ถอยออกมาคืนนะครับ ตอนนี้ก็ถอยออกมานะอ้าวไปแล้วนะครับ ไปแล้ว อ้าวจอดอีกแล้วอ้าวยังไงเนี่ย ลงมาแล้วนะลงมาแล้วนะ ไม่รู้เขามาทำอะไร ฉันไม่อาจรู้ มารับบ่าวต้น มารับบ่าวต้นกลับบ้าน ว่าแล้วก็ไปขอดูใกล้ๆแล้วกันนะฮะว่าเขามาทำอะไรนะฮะ เห็นรถมาจากสุรินทร์พี่เสือก็ตกใจนึกว่าใครจะมารับพี่เสือกลับบ้านครับ อ๋อสรุปไม่ได้มาจากสุรินทร์บ่
ไม่จ้า
อ๋อนึกว่าญาติจะมารับเรากลับบ้านซะแล้ว อ๋ออยู่
นครพนม
อ๋อมาจากนครพนมนะครับมาจากนครพนมนะครับ มาเที่ยวเฉยๆเนาะ ไม่ได้มารับเรากลับบ้านนะฮะเราเข้าใจผิดนะครับเห็นทะเบียนสุรินทร์เราก็นึกว่าจะมารับเรากลับบ้านนะมาจากนครพนมนะครับผม
โตเกียวอยู่ข้างใน
ลุงพลอยู
ลุง่พลก็นอน
ครับ อ๋อลุงพลนอนใช่เพราะลุงพลไปธุระกลับมา
ป้าแตนก็อยู่ในนั่นแหละป้าแตนน่ะ
คนนอนคนไป ธุระมาเพิ่งกลับมาเหนื่อย จ้าไปกินแล้วบ่เฮา
ก่อน
นะก็สรุปว่านะครับ
ยังไม่ได้
ไม่ใช่มาจากสุรินทร์นะฮะเขาอยู่นครพนมแต่เขาไปซื้อรถที่สุรินทร์เฉยๆก็เลยได้ทะเบียนสุรินทร์มาครับผม
พี่น้องนครพนมเรามาเที่ยว